สถาบันพัน์พุ่ม้มวันนี้พบว่าบ่งความคืบนหนาของโครงการก่อสร้สางสนามบินสากลบอแก้วก็เห็นได้ว่ามีความคืบหนาสูงถึง7 5ในตอนนี้จาโครงการก่อสร้างสนามบินสากลอยู่เมืองต้นเพิงแขวงบอแก้วที่ามีความคืบหนาด้ห้ายกว่า7 5แล้วโดวยในซัมเร็จ3มหนาเวียรหลักคือ1ทางแรนขึ้นลงหรือว่ารันเวย์2ทางเสียมจอดหรือว่าแท็กซี่เวย์และ3ลานจอด ถือว่าภายหลังสําเร็จการก่อสร้างต่างๆแล้วตามแผนขาดว่าแมนจะเปิดให้บริการการบินภายในประเทศก่อนในเดือนพฤศจิก2002นี้ขณะเดียวกันก็ได้ร่งดาเนินการก่อสร้างตึกอาคารต่างๆเป็นตนแมนตึกอาคารภูโดยสารอาคารเทคนิคต่างๆและตึกอาคารหอคอยเพื่อให้สําเร็จตามแผนในเดือนมีนาที่จะมาถึงนี้โดยทานห้องค้ามอุดมจิต หัวหน้าโครงการก่อสร้างสนามบินสากลโบแก้วได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่าที่เมืองตุนเพิงแขวงบอแก้วตามแผนแล้วโครงการนี้จะให้สําเร็จภายใน18เดือนภายหลังเริ่มลงม,มือก่อสร้างมาแต่วันที่20กันยายน2 0 0แต่เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด19จึงเหตุให้โครงการมีความสักระซึ่งมหอดปัจจุบัน สามนาเวียกลักดังล่าได้มีการดาเนินการก่อสร้างคืหนาหลายสมควรพร้อมนี้ทา่านยังได้เปิดเผยเติมอีกว่ายัางได้ดาเนินการแต้มสินจํานวนหนึ่งสาเร็จแล้ว80%ซนับแต่เดือนมิถุนายนหาเดือนตุลาแม้นําเนินการติดตั้งเวียกระบบสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆซึ่งในปัจจุบันผู้อเร่งการติดตั้งระบบจราจรทางอากาศโดยกำหนดจุดติดตั้งให้สำเร็จ และนาเข้าอุปกรณ์จํานวนหนึ่งที่จาเป็นเป็นต้นแมนวิทธยูการบินการสื่อสารซึ่งแผนการจัดสื้ออุปกรณ์แมนไหสําเร็จในเดือนกรกฎนี้ได้ให้ได้มีการดําเนินการติดตั้งในเดือนสิงหาและเดือนกันยาหลังจากนั้นก็จะมีการตรวจสอบระบบและตามแผนประมาณเดือนพฤศจิกจะมีการทดลองบินโซ่ข้าวส่วนเวียงงานจราจรทั้งอากาศเป็นเวียกที่สาคัญหลาย ซึ่งเปรียบเสมือนหมาพัวใจของสนามบินที่จะต้องมีระบบนี้หลังจากติดตั้งระบบแล้วถึงสามารถที่จะทดลองบินได้นอกจากนี้ทานจื้อส่งจงยาคณะพิสอบมาตรฐานและความปลอดภัยสนามบินกรมการบินพลนเฮือนกระทรวงโยธาธิการและค้นส่งยังให้หูติบอีกว่าโครงการก่อสร้างสนามบินดังกล่าวแมนออกแบบภายใต้มาตรฐานโคส คือว่า CODE CC ความยาวของทางแดนขึ้นลงหรือ Runway เท w ่ 2, หหองพันห5าหคูณให้4 5เมตรซึ่งสามารถห้องรับเครื่อบินขนาด Boeing 737ER Airbus A320 A321 หรือเครื่อบินที่มีขนาดกเกิน2้องหอยบอนหนังลงมาส่วนอาคารผู้โดยสารหรือว่า Passenger Terminal แมนถึกออกแบบสามารถห้องหับผู้โดยสารได้ถึงหกหอยคนในเวลาเดียวกันเมื่อโครงการกราา่อสร้างสำเร็จได้เปิดใช้งานอย่างเต็มรูปแบบคาดว่าจะสามารถห้องหับผู้โดยสารในสูงสุดถึงประมาณ1นึ่ล้านหาแซนหา2หล้านคนต่อปีเป้าหมายของโครงการกรารก่อสร้างสนามบินสากุลโบกแก้วแมนเพื่อพัฒนาโครงร้างพื้นฐานภายในท้องถิ่น แเป็นการพัฒนาเขตเศรษฐกษิจพิเศษสามเหลี่ยมค่ำเสริมสร้างการคมนาคมข้นทรงทางอากาศให้มีความเข้มแข็งเพื่อเสริม่อกับสาก,กลทางอำนวยความสะดวกในการลงทขึ้นการท่องเที่ยวทั้งภายในและต่างประเทศเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาพืนฐานโครงร้างของผากเหนือโดยเฉพ Man าะแมนแควนโวแก้วถือว่าโครงการนีม้มันอยู่ในหูบแบบของ BOT ผู้ขับเมาลงทุนในการก่อสร้สางโดยเนื้อทีของโครงการก่อสร้สางแมนประมาณ3หอยเฮกตาร์ที่นอนอยู่ในเขตดินของสัมปทานที่นอนอยู่ในเขตดินสัมปทานของกลุ่มบริษัทดอกหิวคำเป็นดินเกษตรกรรมที่ได้รับสื่อจากรัชาชนเพื่อมาพัฒนางบประมาณโครงการก่อสร้สางโครงการนี้แมน 1. นึยาดดล้านดอลลาร์สหรัฐโดยแมนทุ่นของบริษัทกริเตอร์เบ ซึ่งเป็นบริษัทที่นอนอยู่ในกลุ่มบริษัทดอกนิวคำมีระยะสัมปทา,านหาสิปีภายหลังหมดสัญญาสัมปทา,านแมนจะมอบขึ้นให้แกรัฐคุ้มครองต่อไปเจ้าทัพผูสมนี้ถือว่าเป็นการอัปเดตล่าสุดสำหรับโครงการก่อสร้างสนามบินสาก,กลุล่อแก้วซึ่งเพิ่นเองก็มีขาดคะเนนว่าจะให้เปิดบริการในถ่ายปี2022นี้ แต่ว่าเพิ่นจะมีแผนทีจะให้บริการแต่เฉพาะภายในกรเพราะว่าเนื่องจากว่าพยาธิโควิด COVID -19 ยังคงระบาดแต่เพิ่นก็ยังสาม,มารถทีดําเนินไปได้อย่างต่อเนื่องฉะนั้นทาาโครงการนี้ก่อสร้างสาเร็จเสร็จสินก่อจะเห็นห้เขีดผักเนื้อโดยเฉพาะแม้ทั้งแข้งโบกแกวมีสนามบินสาก,กลทีห้องรับเพื่อบินขนาดแอร์บัส a 3 2 0แล้วกับแอร์บัส a 3 2 1ขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายว่าจากนั้นก็ จึงสามารถหับยน่นหรือว่าเครือบินที่มีบอลน,นังจํานวนสองหอยบอลน,นังลงมาถือว่าตอบโจทย์ได้ในตัวนี้จากทัพส้มขอบคุณขอบใจสำหรับก,การติดตามครับส้มสบายดี ไม่นี่เป็นเที่ยวพอถมมาเลิกเป็นเที่ยวทัพยิดที่ว่าเราได้ทดลองลงสนามบินบกแก่เรามีความรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นเล่นดินใหม่ที่เกิดปัญหาก่อเทแล้วโดยรวมมาตรฐานก็คือว่าทางรัฐบาลก็มีความกว้างและความยาวดีเนาะอยู่เวลายังมีหลายอย่างที่ว่าปรทธนสำเร็จแต่ก็คือว่า เราสามารถนำไส้ได้หรือควบคุมไยเนาะแล้วก็เชื่อมั่นว่าเพื่อนจะเหตุให้มันสำเร็จแล้วก็น้ำไส้ได้อย่างสมบูรณ์ไปไว้เนี่แหละโดยรวมกับมื่อวันนี้เราได้เห็นทำการทดลองสามที่ยวเนาะในการขึ้นลงแล้วก็ตรวจสอบอิมเมจินซีต่างๆก็ถือว่าผ่านไปไว้ด้วยดีเนาะก็ถือว่าดันเบนี่มีความปลอดภัยพอสมควรใช่แล้วกำลังให้เห็ว่าต่อไปเราจะได้น้ำไส้เป็นประจเนาะแล้วกับพยายามมาประจัเนาะการที่ว่าป็นไปได้กับทางอาณา เดินมบกแก้วก็สามารถนำไส้ได้เขาคาดประกาศ่ามีความปลอดภัยร้อยสิร้อยแน่นอนอยู่เนี่ยได้ขอบใจเยอะ ส้งับที่ว่ามาเห็นเด้นบินสาคุแข็งโบกแก้วเนาะที่กับบางสากขึ้นใหม่นี้เนาะข้บบาพเจ้าก็มีความมุ่งสื่อว่าโอ้พักภูมิใจหลายทีได้มาเห็นอีกสนามบินแห่งหนึ่งของโซบุบุฮาฮอนี่เนาะคือล้ำสร้างขึ้นให้เป็นสนามบินสาคุนที่อปิดโอกาให้ใส่กับบินตามเดินด้มาหลงได้มา,มาท่องเที่ยวแข็งโบกแก้วกับเป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งเนาะที่ว่าโด่งดังในชาตท่ทองเที่ยวทางด้านธรรมชาติและการบริการทางด้านต่างๆนั่นเนาะ แต่ขนาดนี้ยังโบว,บวาทันสร้างสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่แต่หากว่าในอนาคตหากมีความสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีความสวยงามและสะดวกสบายหลายขึ้นกว่านี้เนาะของใหญ ขอบใจที่ท่านติดตามรับส้มขอบใจที่ท่านกด subscribe youtube ขอบใจที่ท่านกดติดตาม facebook page กินหน่อย channel